สนามบากูยังคงขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งความโกลาหล เริ่มต้นก็มีดราม่าทันทีครับ ออสการ์ Piastri ออกตัวพลาด jump start แถมซวยชนกำแพงที่โค้ง ห้า จบเกมเร็วตั้งแต่ต้น ใครที่เชียร์นี่คือใจสลายกันไปเลย ส่วน Max Verstappen วันนี้ขับเหมือนหุ่นยนต์ไร้ที่ติ จากสตาร์ทยันเส้นชัย ไม่มีใครแตะได้เลยครับทำ Lights to Flag Victory ครองบากูแบบเด็ดขาด เหมือนสนามนี้ถูกสร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ แต่ที่มันสุดคือกลางตาราง จอร์จ รัสเซล คาร์ลอส ไซส์ และก็เลียมลอสัน ไล่บี้กันไฟแลบในโค้งแคบสุดโหดของบากู แต่ละจังหวะนี่เสียวจริง ๆ เพราะที่นี่พลาดนิดเดียวคือชนกำแพงแน่นอน สุดท้ายรัสเซลกับไซส์คว้าโพเดียม ส่วนวิลเลียมก็กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง เรียกว่าเซอร์ไพรส์แฟน ๆ สุด ๆ คำถามคือ ชัยชนะนี้ของ Max Verstappen จะเป็นการปิดประตูโอกาสลุ้นแชมป์ของ Piastri หรือไม่ แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครจะเป็นแชมป์โลกในฤดูกาลนี้